วันที่ 3 แล้ววันนี้เราจะเดินทางไปยังเมือง nara กวางที่นี่คือเยอะมากและน้องก็ไม่กลัวคนด้วย ค่าอาหารกวางจะตกอยู่ที่ 200 เยน เราต้องก้มหัวให้น้องก่อน แล้วน้องก็จะก้มหัวให้เราคืน จากนั้นเราถึงจะให้อาหารน้องได้ ข้อควรระวังก็คือกวางที่นี่ดุมาก ถ้าเห็นอาหารก็คือวิ่งเข้าชาร์จทันทีเลย แค่เพื่อนเราล้วงของออกจากกระเป๋ากวางก็พุ่งเข้ามาหา แล้วก็ตามติด สภาพหน้าตอนนี้ก็คือมันเงาฉ่ำ glow ชุ่มฉ่ำไปด้วยเหงื่อ จากนั้นเราก็จะเดินไปที่วัดโทไดจิ หรือที่คนไทยเรียกว่าหลวงพ่อโตแห่ง nara ค่าเข้าจะตกคนละ 800 เยน ซึ่งวัดนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือหลวงพ่อโตหรือว่าไดบุตสึเดนที่สูงถึง 15 เมตร พอเข้ามาข้างในแล้วสวยมาก แนะนำว่าใครที่มาแล้วไม่ผิดหวังแน่ๆ จากนั้นเราก็จะขึ้นรถบัสไปยังสถานี nara วิธีขึ้นรถบัสก็คือจะมีใบให้เราหยิบ พอถึงจุดหมายแล้วเราก็เอาใบนั้นให้คนขับแล้วก็จ่ายเป็นเงินสด ถ้าเงินเราไม่พอข้างหน้าก็มีตู้แลกเงิน จากนั้นก็เดินมาหาอะไรกิน เมนูวันนี้ที่เลือกกินก็คือราเมน รสชาติพอทานได้แต่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น จากนั้นก็นั่งรถไฟไปที่อิโคมะ Station และต่อด้วย cable car เพื่อไปที่สวนสนุกอิโคมะซันโจ cable car น่ารักมาก วิวระหว่างทางก็สวยไม่แพ้กันเลย พอถึงสวนสนุกเราก็ไปที่ตู้จำหน่ายตั๋ว ราคาตั๋วจะอยู่ที่ 3,500 เยน เล่นได้ 12 ครั้ง สามารถหารกับเพื่อนได้เลย ก็คือคุ้มสุดๆ เครื่องเล่นแรกที่เราจะเล่นก็คืออันนี้เลย ชมวิวไปกับน้องแพนด้า ข้างบนคือสวยมาก ทุกคนก็คือ happy มาก เครื่องเล่นต่อไปที่เราจะเล่นก็คือตัวนี้เลย ปั่นจักรยานไฟฟ้าชมวิวทิวทัศน์รอบเมือง อากาศข้างบนก็คือไม่ได้ร้อนมาก ดีสุดๆไปเลย เครื่องเล่นสุดท้ายที่เราจะเล่นก็คือบ้านผีสิง แต่ว่าถ่ายมาได้แค่นี้เพราะว่ากลัวมาก จากนั้นก็เดินทางกลับ ก่อนกลับเข้าที่พักก็แวะซื้อของที่ GU